ชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิ
สัทธาเท
วมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวะขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังวิธิทัพโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน
โนภะคะวะโต
สาวกสังโฆยะติทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย
ปาหุเนยโย
ทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุตต
ตโรปุริสธรรมสารสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต
ภะคะวตาธัมโม
สันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังวิธิตัพโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
สังโฆยะติทังจตาริปุริสายุคา
นิอัต
ถาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวก
สังโฆ
โฆอาหุนายโย
ปาหุนายโย
ทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา
สัมพุทโธ
วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพ วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย
ปาหุเนยโย
ทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชา
จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารสัทธาเววมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวะ
ขาโต
ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังวิจิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยภาคิเนยโยอัญชริการณิโยอนุตตรัง
ปุญญา
เขตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังวิธิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย
ทักขินยโยอัญชลีกรณิโย
อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุตตร
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังวิธิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย
อัญชลีกรณิโย
อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตธัมโม
ธัมโม
สันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโต